ตามมาดูหน้าตาของเรือบ้านที่เนเธอร์แลนด์กันครับ
หลังจากที่พาทุกคนสำรวจ Cube House เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวตรงนี้นะฮะ สวยไหมล่ะ ตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นที่เก่าแก่เนาะที่มีการจอดเรือโบราณ ไม่รู้ยังวิ่งได้หรือเปล่า ตรงนั้นก็น่าจะเป็นสะพานแขวนนะฮะสีแดงๆ เดี๋ยวน่าจะเป็นสะพานแขวนที่เอาไว้ข้ามแม่น้ำนะฮะ รอบๆแถวๆที่จอดเรือตรงนี้นะฮะ เขาก็จะมีร้านอาหารมีบาร์ต่างๆนะครับ ให้คนได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจดื่มบงดื่มเบียร์ทานอาหารช่วงเย็นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่อยู่ข้างแม่น้ำนะฮะ ใครที่มีห้องอยู่ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวนี้เลย เดี๋ยวทุกคนดูเรือนะฮะ มันมีชื่อมีประวัติของเรือต่างๆด้วยนะ มันจะมีป้ายบอก เขาก็จะบอกว่าเรือนี้เนี่ยอยู่ในปีไหนบอกขนาด เครื่องยนต์เป็น Mercedes ดีเซลนะครับ น้ำหนัก หกสิบ ตัน แล้วเขาก็มีให้เห็นว่าภายในนั้นเป็นบ้านคนที่เขาอยู่อาศัยจริงๆ โอ้ อันนี้คือเรือบ้านเหรอ เขาอยู่อาศัยในนั้นกันได้จริงๆ บางรูปก็แล่น บางรูปก็เป็นบ้าน อ๋อ เรือลำนี้ข้างในเป็นบ้านเนี่ยฮะ เขาก็จะอยู่กันในลำเรือนะฮะ มีห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอนกันอยู่ครบเลย ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวเนเธอร์แลนด์ในเมือง Rotterdam ที่ถือเป็นเมืองท่าเมืองหนึ่งที่สำคัญนะฮะ